สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเที่ยวบินสยองชายวัย 63 ป่วยหนักก่อนกระอักเลือดเสียชีวิตสลดกลางเวหาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจดราม่าอดิตแชร์เหตุการณ์บนเที่ยวบินไทย TSDE เยอรมันจาก Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศระบุว่าน่ากลัวมาก Massive Hemoptysis ไอเป็นเลือดจำนวนมากจนเสียชีวิตสาเหตุส่วนมากมักเกิดจากความผิดปกติในปอดเช่นอาจจะติดเชื้อหรือมะเร็งแล้วตัวโรคลามไปจนถึงจุดที่เป็นเส้นเลือดทำให้เลือดไหลออกมาในปอดปริมาณมากโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบนเครื่องบินสายการบินลุฟฮันซาเที่ยวบิน LH 773 เที่ยวบินออกจากกรุงเทพเวลา 23:40 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์เป็น Airbus A380 จากกรุงเทพไปมิวนิกเที่ยวบินที่สยองโดยชายเยอรมนีวัย 63 ปีเสียชีวิตบนเครื่องด้วยอาการไอมีเลือดออกจำนวนมากเลอะที่นั่งผนังและพื้นที่โดยรอบเลือดออกจากปากและจมูกเป็นลิตรคำบอกเล่าจากผู้เห็นเหตุการณ์และผู้นั่งใกล้ผู้โดยสารชั้นประหยัดพรีเมียมระบุว่าชายวัย 63 ปีชาวเยอรมันเดินทางกับภรรยาชาวฟิลิปปินส์ชายวัย 63 ปีเหมือนเขาป่วยเหงื่อออกจำนวนมากและหายใจเร็วมากหอบคู่รักชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่นั่งด้านหลังและลูกเรือสอบถามอาการจากภรรยาชาวฟิลิปปินส์และตอบว่าอาจจะเพราะเหนื่อยจากการเร่งรีบมาขึ้นเครื่องบินคู่รักชาวสวิตเซอร์แลนด์นั่งด้านหลังเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลในโรงพยาบาลมอซูริกมองว่าอาการของชายวัย 63 ปีไม่ดีขึ้นจึงแจ้งลูกเรือว่าเขาจำเป็นต้องได้รับการตรวจจากแพทย์อย่างเร่งด่วนและผู้โดยสารคนอื่นๆพยายามช่วยเหลือกัปตันประกาศหาแพทย์บนเที่ยวบินต่อมาชายวัยประมาณ 30 ปีชาวโปแลนด์ซึ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องบนเครื่องได้มาดูอาการแพทย์เพียงถามผู้ป่วยสั้นๆว่าเขารู้สึกอย่างไรและสัมผัสถึงชีพจรจากนั้นแพทย์บอกว่าเขาโอเคสบายดีลูกเรือเสิร์ฟชาคาโมไมล์ให้ผู้ป่วยหลังจากไม่กี่นาทีที่เขากลับไปไอกระอักเลือดพุ่งออกมาใส่ถุงที่ภรรยาเตรียมไว้รองน้ำลายเลือดไหลออกทางปากจมูกผู้โดยสารบนเครื่องที่เห็นเหตุการณ์ต่างกรีดร้องและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าคู่รักชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่นั่งด้านหลังบอกว่าชายวัย 63 ปีเสียเลือดเป็นลิตรเลอะบริเวณนั้นและผนังเครื่องบินลูกเรือพยายามช่วยเหลือ CPR ประมาณ 30 นาทีแต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้กัปตันประกาศแจ้งการเสียชีวิตทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆทราบบนเที่ยวบินขณะนั้นเงียบมากลูกเรือนำร่างชายวัย 63 ปีไปเก็บไว้ในส่วนห้องครัวเครื่องบินและเครื่องวนกลับกรุงเทพประเทศไทยข้อมูลเที่ยวบินระบุว่าออกจากกรุงเทพเวลา 23:50 น.ของวันพฤหัสบดีและเดินทางกลับถึงประเทศไทยเวลา 2:35 น.ผู้โดยสารร้องเรียนว่าต้องรอ 2 ชั่วโมงโดยไม่มีคำแนะนำจากสายการบินลุฟฮันซาเลยและต่อมาถูกจองเที่ยวบินอื่นไปยังเยอรมันโดยแวะพักที่ฮ่องกงส่วนภรรยาชายผู้เสียชีวิตอยู่สนามบินกรุงเทพดำเนินการเพียงลำพังขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ